ยังไม่อะไรแล้วเจ็ดสิบสามสิบกันแล้ว
สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติ คนคำนวณ คลิปนี้กับแนวทางหวยฮานอยนะครับก็ สองสามวันที่ผ่านมาก็จะมาเจอกันในช่วง ค่ำๆของหลังหวยออกแล้วเนาะแต่วันนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมมีธุระก็เลย งด ไลฟ์สดในช่วงเย็นนะครับมาไลฟ์สดก่อนหวยออก สามถึงสี่ ชั่วโมง นะครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับผมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษาและเรียนรู้กันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ ท่านใด ดูไลฟ์สดไม่ทันนะครับผมก็จะฟัง stream สดไว้ให้ได้ดูย้อนหลังกันนะครับเนาะ คลิปวิดีโอนี้นอกจาก จะไลฟ์บน Facebook แล้วนะครับผมก็จะ เอาตัว Copy นี่ไปอัปโหลดขึ้น YouTube ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลย ไปดูผลฮานอยเมื่อวานนะครับนะ ศูนย์แปดห้า บนนะครับถ้าสี่ตัวก็สามศูนย์แปดห้านะ ส่วนสองตัวล่างคือสามศูนย์ สามศูนย์ <laughs> มีเลขอยู่แค่ สี่ตัวเองครับสามศูนย์แปดห้าไปดูผลงานผมนิดนึงนะครับขอบคุณสี่ท่านที่เข้ามาดูนะครับนะ ผลงานเมื่อวานแตกสามตัวบนนะครับเมื่อวานเนี่ยแต่ได้ตัวโต๊ดนะเนาะ ห้าแปดศูนย์ นะครับห้าแปดศูนย์ คุณพลอยมณีพักชื่นตานะครับขอบคุณมากครับ ห้าวิ่งบนถูกต้องครับ แปดวิ่งล่างนะครับสองตัวก็เข้าอยู่นะ นะครับเข้าตัวกลับอยู่นะอย่างที่ผมแนะนำไว้เนาะ ก็ วางบนวางล่างแล้วก็กลับด้วยนะครับก็จะมีแปดห้าด้วย หรือท่านใดเอาไปใช้งานทั้งยี่สิบห้าชุดเนาะตัวสีน้ำเงินเนี่ยในชุดสองตัว ก็ได้กำไรนะครับมา มาอยู่นะ ส่วน เลขสามตัวบนนะครับก็ได้โต๊ดไปตัวชุดหนึ่งเนาะ เอาไปแค่สิบชุดนี่ก็กำไรแล้วนะครับ เอาเฉพาะสามตัวเนาะ อย่าว่าแต่สิบชุดครับสิบห้าชุดก็กำไร ยี่สิบห้าชุดก็กำไร มาที่แนวทางวันนี้แล้วกันนะครับ เป็นเลขชุดเดิมจากเมื่อวานอยู่นะครับมีเพิ่มเติมมาคือเลขเจ็ดนะครับผม แปดห้าศูนย์สาม แปดห้าศูนย์สามเจ็ด ผมวางศูนย์กับสามบนนะครับ เด่นศูนย์รองสาม วางแปดกับห้าล่างเด่นแปดรองห้านะครับยังเป็นเลขชุดเดิมอยู่ เพราะฉะนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมจะวินที่เลขเด่นก่อนนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ เจ็ด แปดครับผม แปด ห้า แปด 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 ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด นี่คือสิบชุดจากเลขเด่นนะครับวินเป็นเลขชุดสองตัวกับเลขคาดการณ์ ห้าตัวข้างบนนะครับก็ได้สิบชุด ผมก็จะเน้นให้เลยนะนะครับ ท่านใดที่ตามผมทุกวันก็น่าจะรู้ว่าผมจะเน้นตัวไหนศูนย์ สาม ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ ห้า นะครับตัวเน้นผมจะเน้นให้แปดชุดนะครับทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่ายังยังยังเหลืออีก แปดห้าเมื่อวานออกบนวันนี้อาจจะออกล่างก็ได้เนาะ แปดศูนย์กับศูนย์แปดเป็นตัวกลับกันนะครับผมก็ไม่วงแล้วกันให้รู้ว่าเน้นนะครับ แปดสามแล้วก็แปดเจ็ด ส่วนแนวทางเพิ่มเติมนะครับก็คือผมจะเอาเลขเด่น มาวินคู่กับเลขดับนะครับ ก็จะมี ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า อ่าไม่ใช่ศูนย์ ห้าทีศูนย์ ห้าอยู่ตรงนี้ ศูนย์ สี่เนาะ ต้องขออภัยด้วย ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ แปด หก แปด สี่ แปด สอง แปด หนึ่ง แปด เก้า ได้เพิ่มมาอีกสิบชุดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กลับในตัวเนาะ ต่อไปเป็นชุดรองนะครับก็คือนำ ตัวรองนะสาม ห้าแล้วก็ เจ็ดนะครับมาวิน กับเลขคาดการณ์ด้านบนนี่แหละ ก็ได้เพิ่มอีกสิบห้าชุดเนาะ ก็จะมี สาม ห้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม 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 เจ็ด ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด อีกตัวหนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะครับเป็นตัวรองอันดับสุดท้าย ก็จะมี เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด ทั้งหมด ชุดสองตัว สีน้ำเงินนะครับจากเลขคาดการณ์ทั้งหมดยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบห้าชุดนะครับ ยี่สิบห้าชุดนะสีน้ำเงินไม่รวมสีดำเนาะ สีดำก็คือชุดเพิ่มเติมครับ อือ ศูนย์สี่ แปดสี่นะครับ ผมเน้นให้แปดชุดเนาะ ต่อไปมาที่แนวทางสามตัวครับแนวทางสามตัวนี่ ผมก็วินจากเลขห้าตัวนี่แหละ ห้าแปดศูนย์สามเจ็ด วินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ ได้สิบชุด ห้าแปดศูนย์อีกแล้วนะครับมาติดต่อกันสองวันแล้วนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ ห้าแปดศูนย์นะครับแล้วเมื่อวานก็ศูนย์แปดห้า ห้าแปดสาม ห้าแปดเจ็ด แปดศูนย์สาม แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามห้า สามเจ็ด ห้า สามเจ็ดแปด สุดท้ายเจ็ดห้าศูนย์ ผมก็จะเน้นชุดที่มีเลขศูนย์กับเลขสามนะครับ เพราะผมวางสามกับศูนย์ไว้บน เพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าศูนย์กับสามนี่จะติดเด่นบน แปดศูนย์สาม ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามห้านะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับแนวทาง ก็จะมี แนวทางเพิ่มเติมนะครับผมนำเลขวิ่งบนสามตัวสองตัวเนาะศูนย์กับสามมาวางหลักสิบหลักร้อย หลักหน่วยตามลำดับ แล้วก็ วางเลขดับนะครับ หลักร้อยก็จะได้เพิ่มอีกห้าชุดเนาะ หกศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม สองศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามแล้วก็เก้าศูนย์สามได้เพิ่มอีกห้าชุดเป็นสิบห้าชุดนะครับ ถ้าลงทุนเฉพาะชุดสามตัวเนี่ย สิบห้าชุดผมว่าก็กำไรอยู่นะถ้าเข้ามาสามตัวโต๊ด สักชุดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าไม่เข้าก็คือไม่ได้กำไรโอ้มีคนมาดูผมด้วย <laughs> นะครับนะต่อไปเป็นแนวทางสุดท้ายนะครับแนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้าย ก็นำเลขดับ มาวินเป็นเลขชุดสามตัวนะครับหก สี่ สอง หนึ่ง เก้าได้สิบชุดเช่นกันนะครับ หก สิบสอง หก สี่ สอง หก สี่ หนึ่ง หก สี่ เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้า อีกห้าชุดครับสอง หนึ่ง เก้า สองหนึ่งหก หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าสี่สุดท้ายเก้าหกสอง อย่างที่ผม แนะนำไว้นะครับในทุกๆคลิปเนาะ แนวทางสามตัวเนี่ยถ้าจะลงทุนเฉพาะสามตัวเนาะยี่สิบห้าชุดผมว่าไม่เยอะเนาะถ้าแตกสามตัวบนมาในทฤษฎีใน แนวทางของผมเนาะ ฝั่งเลขเด่นหรือฝั่งเลขดับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ทำกำไรได้อยู่เนาะ นะครับเข้าแค่ตัวตัวก็โอเคแล้ว บรรทัดกลางนี่คือแนวทางเพิ่มเติม เอ่อเผื่อฟุกนะครับ ก็เคยฟุกอยู่นะ งวดไหนนะ สี่หนึ่งแปดนี่ไงสี่หนึ่งแปดงวดวันที่สอง เข้าสามตัวโต๊ดอยู่นะ มันออกหนึ่งแปดสี่นะครับวันที่สองเอ่อหนึ่งสี่แปด นะ ผมให้ไปสี่หนึ่งแปดเข้าสามตัวโต๊ดอยู่นะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็นำไปใช้งานทั้งยี่สิบห้าชุดครับ ในกรณีลงทุนเฉพาะสองตัวเนาะเออสามตัว นะครับ โอเคครับผมนี่คือทั้งหมดของฮานอยในวันนี้นะครับผม อาจจะมาช้าหน่อยนะครับแต่ข้อมูลก็ ยังแน่นเหมือนเดิม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับท่านใดที่ไม่ทันไลฟ์สดนะครับผมก็จะฝัง stream ไว้ให้ดูย้อนหลังกันเนาะ ทำไม โอเค สำหรับไลฟ์สดนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันใน ไลฟ์สดถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ